สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับไพ่นกกระจอกนะครับที่พี่อันลงขายไว้ในอินเทอร์เน็ตนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันเป็นตัวที่เก่าเก็บนะครับเพราะว่ายังไม่เปิดใช้เลยนะครับอ่ะเปิดมาเห็นไหมครับเจออะไรเนี่ยคู่มือภาษาจีนนะครับซึ่งเก่านะจ๊ะเพราะว่าอะไรครับเนี่ยมีรอยเปื้อนมีอะไรก็ไม่รู้นะครับคือแบบมันเก่าเพราะ มันนานนะครับเนี่ยกระดาษเนี่ย ลายแบบเก่ามากเลยอะ แล้วก็ตรงนี้นะครับข้างในนะครับนี่มีรอยเก่าแต่ว่าไม่มีการเปิดใช้เลยนะไอ้นี่มีเหรียญด้วยนะครับนี่เหรียญเห็นไหมครับเหรียญยังไม่ได้แกะมาเลยนะก็คือว่า ปุ๊บนะครับแบบอยู่ของเก่ามากอ่ะนี่จ้านี่ อันนี้นะครับก็จะมีลูกเต๋านะครับ4ลูกอ่ะเพื่อนให้ดูนะครับลูกเต๋า4ลูกนะครับนี่แล้วนี่เห็นไหมครับเพื่อนให้ดูมุมสะท้อนของแสงเห็นไหมจ๊ะยังไม่แกะพลาสติกเลยนะนี่มุมนี้ด้วยเห็นไหมครับนี่ลายสะท้อนไม่แกะพลาสติกเลยครับนี่ให้ดูแล้วตรงนี้นะครับก็เป็นแท่งอะไรของเขาก็ไม่รู้ครับเนี่ยที่เป็นของอะไรให้คะแนนนะครับของไพ่นกกระจอกนะครับตอนนั้นน่ะซื้อมาเพื่อกะว่าจะเล่นไงกะว่าจะเล่นนะครับอันนี้คือเล่นฝึกสมองนะเหมือนพวกอีแก่กินน้ำนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เล่นนะครับก็นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่จ้านี่เห็นไหมครับนี่ปุ๊บนะครับนี่ให้ดูเงาสะท้อนจากเห็นไหมครับจากแสง ไฟบนห้องพี่นะครับเห็นไหมครับว่าคือรอยสะท้อนแสงเนี่ยคือแต่ว่ายังไม่แกะพลาสติกอ่ะนี่เห็นไหมครับนี่ตรงนี้มีเส้นทองๆอยู่ด้วยนะครับก็ตัวนี้นะครับ เก็บมาหลายปีแล้วมั้งตอนนั้นอ่ะก็คือว่าประมาณว่าจะทำอะไรครับชมรมฝึกไหวพริบกับเพื่อนนะครับเพราะว่า ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นไพ่นะครับหรือว่าไพ่นกกระจอกอ่ะหรืออะไรทั้งนั้นนะครับพวกนี้เป็นการฝึกสมองนะห้ามเอาไปใช้ในการพนันนะครับของมันมีสองด้านนะครับก็แต่ว่ามันก็ไม่ได้ตั้งอ่ะนะครับก็เก็บไว้หลายปีละก็คราวนี้ออกมาดูครับปุ๊บก็สภาพนี้จ้ะนะครับก็ ขายนะครับราคา 890 บาทนะครับรวมส่งทั่วประเทศไทยนะครับแล้วพี่อันอยู่จังหวัดอุดรธานีนะครับถ้าเกิดใครนะครับที่สนใจจังหวัดอุดรธานีนะครับได้รับส่วนลดเพิ่มนะครับกับ890 บาทนะครับอ่ะขายแบบถูกๆให้กันไปเลยจ้ะ890 บาทนะครับสภาพ นี่จ้าเห็นไหมครับก็กระเป๋าหนังยังดีนะจ๊ะ ก็890 บาทนะครับรวมส่งทั่วประเทศไทยนะครับใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้ตามไลน์ที่อยู่ข้างล่างนะครับและก็ห้ามมาไปเล่นการพนันนะขอบอกนะครับห้ามไปเล่นการพนันนะครับไม่ส่งเสริมนะครับในเรื่องของการพนันนะครับโอเคครับเดี๋ยวจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับและใครดูคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ไปเยอะๆนะครับไอ้ตัวนี้มันจะออกไวๆนะครับผมโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า